ทีนี้วันนี้จตุพรชำแหละทักษิณเรื่องคุยโม้อาจำไว้นะท่านผู้ชม มันบอกว่ามันจะทำให้ค่าไฟเหลือสามบาทเจ็ดสิบ นับวันเดือนปีไปละกัน ถ้าไม่ได้แล้วก็ไปจัดการที่หน้าบ้านจันทร์สองล่าเลยอ่าจตุพรว่าไงจ๊ะ
จตุพรเนี่ยจริงๆเนี่ยพูดหลายเรื่องนะก็ตามสไตล์จตุพรเนี่ยก็สวนมาพูดมาก็ ซัดกลับซัดกลับซัดกลับนะ
อ่าอ่าอ่า
เอาเรื่องค่าไฟก่อนนะครับ จตุพรเนี่ยบอกว่าทักษิณเนี่ยยิ่งปราศัยและยิ่งพูดเท่าไหร่เนี่ยยิ่งไม่อยู่กับร่องกับรอยนะ
อืม
สะท้อนอาการน่าเป็นห่วงมากขึ้นที่สำคัญแสดงพฤติกรรมและทัศนะเหยียดมนุษย์ให้เห็นอย่างเด่นชัด
ค่ะ
นะเรื่องเหยียดมนุษย์เนี่ยก็พูดบอกว่าไปหาเสียงที่อีสานก็พูดถึงพันธุพันธุกรรมคนเอาคนพันธุกรรมคนอีสานมาหาเสียงไปเชียงรายก็พูดเปรียบพันธุกรรมคนเหนือกับคนแอฟริกาพร้อมกับเหยียดเป็นผิวดำจมูกแมบ
อืม อืม
สะท้อนถึงทัศนะเหยียดเชื้อชาติซึ่งทั่วโลกเป็นการมองเหยียดกันอาจจะถูกประเทศมีปัญหาเหยียดผิวสีต่อต้านด้วย และทักษิณเนี่ยยังพูดว่าจะใช้กำลังจากการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพม่ากัมพูชา แต่ละเลยพูดถึงพม่าการจับ ที่พม่าจับ ลูกเรือคนไทยสี่คนเนี่ย
สี่คนยังไม่ได้เลย
คือพูดเรื่องพม่าพูดเรื่องกัมพูชานะ
ไอ้ขี้โม้
จากการเออแต่คนไทยถูกจับไปเนี่ยไม่เห็นทำอะไรได้รัฐบาลปัจจุบันก็ไร้น้ำยารอความเมตตาจากพม่าอย่างเดียว
เออ ใช่
จตุพรบอกการพูดส่งเดชของรัฐบาลว่าพม่าจะปล่อยตัววันนั้นวันนี้หรือในวันชาติพม่าแล้วหน้าแหกตอนนี้ก็นิ่งเงียบไปแล้วก็ไม่มีความกระตือรือร้นในการเจรจาช่วยคนไทยกลับบ้าน นะครับยังพูดถึงเรื่องการคุยโม้เรื่องการจัดการกับคอลเซ็นเตอร์ในพม่าและกัมพูชาแต่ก็ไม่ได้ทำอะไร นะส่วนเรื่องค่าไฟสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยนั้นเนี่ยนะครับจตุพรบอกว่าค่าไฟแพงเนี่ย มันเริ่มมาจากการแปรรูปปตท.นะแล้วก็พยายามแปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อืม
เมื่อทำไม่สำเร็จก็เซาะกร่อนภายในองค์กรโดยดึงอำนาจผลิตไฟฟ้าไปให้เอกชนเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นเนี่ยเอกชนขายไฟให้กฟผ.และกฟผ.ก็มาขายขายไฟให้ไฟฟ้านครหลวงไฟฟ้าภูมิภาคกินกำไรส่วนเกินกันเป็นทอดๆจึงทำให้ค่าไฟแพงขึ้นนะและกฟผ.ก็มีการซื้อพลังงานสำรองจนเกินความจำเป็นทำให้คนไทยต้องแบกรับการจ่ายค่าไฟสำรองล้นเกินดังนั้นถ้าไม่ยกเลิกการผลิตไฟฟ้า ให้เอกชนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บค่าไฟฟ้าพลังงานสำรองจนกระทบกับค่าไฟฟ้า ที่แพงขึ้นเอกชนผู้ผลิตก็จะได้ประโยชน์ยังเห็นหน้าเห็นตากันในกวนกอล์ฟและงาน Thailand Vision ที่ทักษิณไปโชว์วิสัยทัศน์ สิ่งสำคัญนะครับจตุพรบอกว่าเมื่อทักษิณประกาศทุบค่าไฟเหลือสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ ทั้งที่ยังยังไม่ได้ทุบให้เกิดเป็นจริงเป็นจังขึ้นและไม่รู้จะทุบเมื่อไหร่ แต่คำพูดทำให้หุ้นพลังงานเกี่ยวกับไฟฟ้าตกลงระเนระนาดทันทีซึ่งอาจมีมือดีฉวยโอกาสไปช้อนซื้อหุ้นเอาไว้ทำกำไรก็ได้ดังนั้นแค่คำพูดของทักษิณก็มีผลต่อตลาดหลักทรัพย์แล้วนะ
อืม
ก็หยิบประเด็นต่างๆที่ทักษิณพูดมาวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ
อืมอืมอืม ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มันเหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆที่โรงแรมหรูระดับห้าดาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิและกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่สโนว์โมบิลในลานหิมะถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึงสามคืนมีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ทริปนี้สนุกสนานสะดวกสบายออกเดินทางวันที่ หก ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์